คนที่กำลังงอนกันอยู่ตอนนี้นะคะณเวลาเนี่ยเขาคนนั้นกำลังรู้สึกอย่างไรต่อคุณอยู่อ่าสวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับแม่หมอนะคะในคลิปแบบ Random ในหัวข้อนี้กันนะจ๊ะมาจ้ะเรานะคะจะไปส่องจิตส่องใจคนคนนั้นกันนะ คนที่เอ่อกำลังมีปัญหากำลังงอนกันไม่พูดกันอยู่ตอนนี้นะคะเราจะไปดูว่าเขาคนนั้นนะคะกำลังรู้สึกอย่างไรต่อคุณอยู่ตอนนี้นะ แม่หมอขอห้าใบจ้า อ่ะใบแรกนะจ๊ะ The Star ใบที่สองนะคะ The Tower ว้าวแน่นอนทะเลาะกันอาจจะมีบางคนทะเลาะกันแรงด้วยนะ The Fool เอ่อ The Hierophant The Hierophant นะคะ และ The Hermit จ้าไพ่ใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ยใต้สำรับเป็นสองเหรียญค่ะโอเคอะ มามาดูกันเลยเรามาวิเคราะห์กันไปพร้อมๆกันนะคะ เออแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขา เขาคิดถึงคุณนะคือยังไงดีงอนน่ะบางบางคนนี่มีคนที่แบบเพิ่งทะเลาะกันสดๆร้อนๆเลยนะเออแล้วก็มีบางคนที่อาจจะทะเลาะกันได้พักหนึ่งแต่ว่าอารมณ์ยังยังคงค่อนข้างขุ่นมัวอยู่อะไรเงี้ยยังยังคงมีเป็นอารมณ์ที่ฉุนเฉียวอะไรแบบนี้อยู่ห่างกันเลยทะเลาะกันแล้วก็คือตัดสินใจห่างกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแม่บางคนไม่พูดกันไม่อะไรกันเลยอ่าตอนนี้นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเขาคิดถึงคุณนี่นะคะมี The Star เห็นไหม The Star คิดถึงทั้งๆที่ความสัมพันธ์ห่างทั้งๆที่ความสัมพันธ์ทะเลาะหรือมีปัญหากันจบกันอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อหลังจากที่ทะเลาะกันจบกันไปอะไรแบบนี้เนาะเขาก็อาจจะแบบว่ามีการหลั่นล้าอะไรเงี้ยเขาเหมือนกับว่า มันมันจะเป็นความคิดในในช่วงใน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 ครั้งแรกอะไรเงี้ยที่มันที่รู้สึกเหมือนแบบโอเคฉันจะพยายามทำให้ตัวเองเป็นอิสระอยากทำอะไรทำสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยอะไรแบบเนี้ยเออใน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 อารมณ์ที่ไม่มีเธออะไรแบบเนี้ยเออนะคะและและทีเนี้ยพอไปไปมามันเริ่มกลับกลายเป็นความเศร้านะคะ Hermit กลายเป็นความคิดถึงกลายเป็นความเศร้าตอนเนี้ยตอนนี้นะคะความรู้สึกของเขาอ่ะ คือถึงแม้ว่าภายนอกอะที่เขาแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแสดงเหมือนหลั่นล้าเหมือนมีความสุขนะเหมือนไม่ได้คิดอะไรอะแต่ลึกๆในใจนะคะเขาแอบมีความเศร้ามีความเศร้ามีความคิดถึงแล้วก็คิดมากเหมือนกันในเรื่องของคุณอะไรเงี้ย คือมันมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมอะ ที่แบบว่าแต่ก่อนนะที่เคยมีคน เคยมีคนที่คอยคุยด้วยเคยมีคนที่คอยเอ่อเขาเรียกอะไรนะคุยดีต่อกันให้กำลังใจกัน คุยได้ระบายได้อะไรเงี้ยมีเพื่อนมีอะไรแต่ว่าพอมาวันนี้นะคะอันนี้นะสำหรับหัวข้อนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าดูได้ทุกสถานะนะมันไม่จำเป็นจะต้องดูเฉพาะสถานะคนรักอย่างเดียวจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะเป็นพี่น้องอะไรก็ได้นะที่แบบมีปัญหางอนกันอยู่ตอนนี้นะคะนั่นแหละเขาก็จะมีความคิดว่าเออมันไม่มีคนที่คอยคุยด้วยอ่ะเออไม่ไม่มีคนที่คอยให้คำปรึกษาไม่มีคนที่แบบว่าไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนที่จะแบบเออพอมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนคุยมีคนอะไรเงี้ยแต่พอมาวันนี้มันเหงาอ่ะเออมันมีความรู้สึกเหงาเหงา แต่ทีเนี้ยก็ด้วยอารมณ์ที่แบบว่ามันยังขุ่นมัวไงหรือหรือด้วยที่ว่าบางคนอาจจะเพิ่งจบอย่างที่บอกไปเพิ่งทะเลาะกันสดๆร้อนๆอะไรเงี้ยมันมันก็เลยทำให้เกิดความแบบ ไม่ไม่ได้มาเคลียร์กันนะเออไม่ได้มาเคลียร์ไม่ได้มาพูดกันทั้งทั้งที่ในใจอะไรเงี้ยในใจเขาว่ารู้สึกเหงาแล้วก็รู้สึกแบบอยากกลับมาพูดกันคือจะบอกว่าเขาเนี่ยนะคะมีการเอาเรื่องราวของเอ่อที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะเป็นเล่าเลยนะเป็นเล่าไปปรึกษาคนที่เขาไว้ใจด้วยนะว่าเออเนี่ยควรทำยังไงดีในเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แบบเนี้ยทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้ควรจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยค่ะมีการเอาเรื่องของคุณนะคะไปปรึกษาคนอื่นด้วยนะอยากจะบอก นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกของเขาณเวลาในตอนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณค่ะลึกๆในใจคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกเหงารู้สึกเหงามากเลยอยากคุยนะคะอยากกลับมาพูดมาคุยกันดีๆเหมือนเดิมน่าจะต้องรอให้อารมณ์ ของทั้งสองฝ่ายเนาะหรือว่าอารมณ์ของเขาอะไรแบบนี้เย็นลงแบบว่า ให้เย็นลงให้มีความขุ่นมัวให้มันน้อยที่สุดอะไรแบบนี้แล้วเราแม่หมอพวกคุณจะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยกันได้ดีๆอีกครั้งหนึ่งคะจะต้องมีตัวเชื่อมนะจะต้องมีตัวเชื่อมนะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะจะต้องมีคนที่นำพาพวกคุณนะกลับมาคุยกันมาดีกันเหมือนเดิมนะคะเอ่อน่าจะเป็นคนที่เขาไปขอคำปรึกษาหรือไงนี่แหละ เขาก็อาจจะพยายามพูดให้ให้ให้คนคนนี้ที่คุณถามถึงเออหันหน้าเข้าหากันเถอะคุยกันเถอะอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นได้ไม่นานไม่นานความสัมพันธ์ก็น่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมกลับมาพูดมาคุยกันหายงอนกันได้เหมือนเดิมค่ะนะโอเคก็ประมาณนี้จริงๆมันก็เป็นในเรื่องของการทำอะไรโดยที่ใช้อารมณ์นะพูดหรือทำอะไรใช้อารมณ์พูดหรือทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดเอาแต่ใจอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ที่มันก็เลยก่อให้เกิดปัญหาที่ทำให้งอนกันมีปัญหากันตรงนี้ขึ้นมานะคะนะก็ลองหันหน้าเข้าหากันแล้วคุยพูดคุยนะคะ ใช้หลักเหตุผลพูดคุยกันให้ดีๆนะคะยกเหตุผลมาพูดปรับความเข้าใจกันให้เร็วๆนะคะก็จะดีค่ะสำหรับพวกคุณนะคะชาว Random นี้โอเคก็นี่ก็คือคำตอบของพวกคุณค่ะก็เป็นประมาณนี้พลังงานใครนะคะตรงไม่ตรงอย่างใดนะสามารถคอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะจ๊ะใต้คลิปนะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็เหมือนเดิมทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ให้ไว้ใครชมคลิปแล้วรู้สึกพลังงานไม่ตรงไม่ใช่เรื่องราวของเราอะอยากจะมาดูดวงส่วนตัวได้เลยจ้าก็ทักกันเข้ามาพูดมาคุยมาปรึกษากันได้ค่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย